สวัสดีครับผมจากร้านทวีซาวด์นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Power Mixer ทรงตั้ง MYNPE ตัวนี้นะครับ Power Mixer ตัวนี้มีความพิเศษและโดดเด่นอย่างไรไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
ครับผม Power Mix ทรงตั้งนะครับผมที่เราจะมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันในวันนี้นะครับผมมีชื่อว่านะครับ MYNPE PBM-602 นะครับ จุดแรกนะครับผมที่เราเห็นนะครับผมคือความสวยงามนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็น Power Mixer ทรงตั้งนะครับ ผมขนาดความสูงความกว้างนี่ไม่ได้ถือว่าใหญ่มากนะครับผม ความสูงของเขานะครับผมจะอยู่ที่ประมาณ 25-26 เซนนะครับ ส่วนความลึกไปด้านหลังนะครับผมจะอยู่ที่ประมาณ 30 เซนนะครับผม ความยาวของหน้านะครับ หน้ากว้างนะครับจะอยู่ที่ 42 เซนติเมตรนะครับ ถือว่าขนาดพอเหมาะพอควรเลยนะครับผม Power Mixer ตัวนี้นะครับมีขนาดนะครับกำลังวัตต์อยู่ที่ 500 วัตต์นะครับ มันจะมี 2 Channel นะครับผมซ้ายขวา Channel ละ 250 วัตต์นะครับผมซึ่งเพียงพอต่อลำโพงนะครับผมที่จะใช้ในสำนักงานนะครับผมที่จะใช้ในโรงเรียนในวัดเนี่ย ครอบคลุมทั้งศาลาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับผมจุดแรกนะครับผมฟังก์ชันตัวนี้เขาให้อะไรมาบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูช่อง Input ของเขานะครับ Input ของเขานะครับผมจะให้มาทั้งหมด 10 Channel นะครับผมแต่จะเป็นโมโนนะครับผม 1-6 นะครับ ส่วน 7 8 9 10เนี่ยจะเป็นช่องสเตอร์นะครับ ภายใน 1 ช่อง Input ของเขาจะมีอะไรบ้างนะครับผม นะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ ปุ่มแรกนะครับจะเป็นปุ่มเสียงแหลมนะครับ เสียงกลาง เสียงเบสนะครับถัดลงมา gain นะครับผม ถัดลงมาตัวนี้จะเป็นเอฟเฟกนะครับผมมันจะมีเอฟเฟกแท้ด้วยนะครับผมแล้วเราจะไปทดสอบให้ทุกท่านฟังนะครับ ว่าเอฟเฟกตัวนี้มันจะเสียงดีขนาดไหนนะครับ ถัดลงมาจะเป็นปุ่ม pan นะครับผมไว้แยกซ้ายขวานั่นเองนะครับ ถัดลงมาตัวนี้จะเป็นปุ่มเลเวลก็คือเพิ่มความดังนั่นเองครับผม แล้วก็นะครับถัดลงมาจะเป็นปุ่มไว้เสียบไมค์นะครับ เสียบไมค์ของเรามันจะมีทั้ง 2 แบบจะเป็นแบบทั้ง jack phone ธรรมดา แล้วก็เป็นแบบ XLR นะครับผม 1-6 นี้จะให้มาเหมือนกันเลยนะครับ ถัดมา 7 กับ 8 นี่ก็จะเหมือนกันเช่นกัน แต่ว่า 7 กับ 8 จะเป็นในโหมดของสเตอริโอนะครับ เอาไว้ต่อคอมพิวเตอร์ เอาไว้ต่อกับโน้ตบุ๊กโทรศัพท์ประมาณนี้นะครับผม ก็เราก็จะเสียบทางช่อง7 8 หรือไม่ก็ 90 ก็ได้นะครับผม ถัดมานะครับมันจะมีฟังก์ชันของเอฟเฟกนะครับเป็นเอฟเฟกแท้ 16 โปรแกรมเลยนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดเครื่องแล้วก็จะให้ทุกท่านได้ฟังเสียงนะครับจะมีทั้งหมด 16 โปรแกรมเป็นเอฟเฟกดิจิตอลนะครับผม สามารถนะครับปรับเปลี่ยนเพิ่มลดโดยการกด 2 ปุ่มนี้นั่นเองนะครับ2 ปุ่มนี้ก็ใช้เวลาปรับเอฟเฟกนั่นเองนะครับ มีไฟ VU บอกสถานะนะครับการใช้งานมีภาค EQ นะครับผมให้ด้วยนะครับ มีสวิตช์ปิดเปิด EQ นะครับจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ4 ปุ่มด้านล่างนี่คืออะไรนะครับตัวนี้เป็น volume ของเอฟเฟกนะครับมันจะควบคุมนะครับทางโซนทางฝั่งนี้นะครับ ตัวนี้เป็นเลเวลของ USB นะครับสมมติว่าเราเปิดเพลงผ่าน USB แล้วก็มาหมุนที่ ปุ่มตรงนี้นะครับส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็น volume ที่ส่งออกไปหาลำโพงนะครับเป็น volume ซ้ายขวานั่นเองนะครับ ทางโทนทางฝั่งนี้ก็จะเป็นปุ่มฟังก์ชันที่เราเคยใช้กันอยู่นะครับก็จะมีข้ามเพลงหยุดเพลงนะครับ เลือกโหมดต่างๆนะครับก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะครับตัวนี้นะครับ ทางโซนทางฝั่งนี้นะครับผมก็ จะ เป็นคล้ายๆว่า Input Output นั่นเองนะครับสามารถต่อเสียงเพลงเข้าทางInput ตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็สามารถ ปุ่มตัวนี้นะครับก็สามารถต่อไปหา power อีกตัวหนึ่งได้เช่นกันนะครับ มันก็จะมีช่อง output ให้นะครับ นี่ครับ จะมีทั้งแบบ RCA แล้วก็ Jack Phone นะครับช่องออกไปหา power อีกตัวหนึ่งสมมุติว่าเราจะเอาไปขับ sub bass เนี่ยครับ เราก็จะมีขยายอีกตัวหนึ่งแล้วก็เราก็ดึงสัญญาณจากตัวนี้นะครับไปเพิ่มได้หรือ ช่องทางฝั่งนี้ก็จะเป็นช่อง ต่อหูฟังนะครับต่อหูฟังนะครับอันนี้ก็คือ volume ของหูฟังนั่นเองนะครับ ฟังก์ชันหน้าเครื่องนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับ จากนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับไปเปิดเพลงแล้วก็ไปฟังเสียงเอฟเฟกต์เสียงไมค์กันครับว่าเอฟเฟกต์ของเขาที่ให้มามันจะเพราะนะครับขนาดไหนโอเคไปฟังกันเลยครับ โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้ต่อไฟต่อลำโพงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปเปิดเครื่องกันเลยนะครับ เปิดทางด้านหลังนะครับ นี่ครับโอเคเดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันก่อนดีกว่า นะครับ เดี๋ยวผมจะ ทดสอบการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมให้เรากดมาที่โหมดนะครับ แล้วก็ให้เราสังเกตแถบนะครับข้างบนนะครับ กดคำว่าโหมดเสร็จปุ๊บแล้วก็กดนะครับผมกดเลื่อนนะครับ นี่ครับ กดเลื่อนนะครับ จนเจอคำว่าบลูทูธนะครับ กดเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ จะเจอคำว่าบลูทูธอยู่ด้านบนนะครับผมแถบคำว่าบลูทูธพอเจอแล้วปุ๊บให้กดนะครับ ให้กดปุ่มนี้นะครับ เป็นการกดยืนยันว่า เราจะใช้โหมดของบลูทูธนั่นเองนะครับผม นี่ครับ เนี่ยอันนี้คือเปิด อันนี้คือเราเปิดเครื่องเปิดบลูทูธจากเครื่องรับแล้วนะครับ ทีนี้เราก็โทรศัพท์ของเราขึ้นมานะครับ เราก็จะเปิดบลูทูธนะครับ เพื่อค้นหาแล้วก็จับคู่นั่นเองนะครับ เห็นกันไหมครับ เราก็เลื่อนขึ้นมาเลยครับ อุปกรณ์ที่ใช้งานได้นี่ มันจะมีคำว่า LMBT อยู่นะครับ นั่นก็คือเป็นชื่อของเครื่องรับตัวนี้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรากดเชื่อมต่อเลยครับ นี่ครับ ถ้าเกิดว่าเราเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ เราเชื่อมต่อสำเร็จแล้วนะครับ หน้าจอมันก็จะเปลี่ยนเป็นนะครับ โทรศัพท์กับเครื่องหมายบลูทูธมันจะ ลิงก์เข้าหากันนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีเสียงออกทางลำโพงนะครับ เป็นเสียงเตือนจากทางลำโพงนะครับว่า เราเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาฟังเพลงจาก YouTube นะครับ เอาเพลงอะไรดี เราก็กลัวเรื่องแบบลิขสิทธิ์เนาะ เอาเพลงอะไรดี ท่านใดที่พอจะทราบว่าเพลงอะไรที่แบบว่า ไม่ติดลิขสิทธิ์บ้างนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปให้หน่อยนะครับ เราจะได้เอามา เปิดเพลงลองเสียงให้กับ ทุกท่านได้ฟังในครั้งต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราเอาคลิปนี้แล้วกันนะครับ เร่งเสียงโทรศัพท์ให้สุดเลยนะครับ เร่งเสียงโทรศัพท์ให้สุดนะครับ อันนี้ผมต่อแค่ข้างเดียวนะครับ ต่อลำโพงแค่ใบเดียวนะครับ มันจะเปิดแค่ข้างนี้นะครับ นี่ครับ ถ้าเกิดเราเชื่อมต่อบลูทูธเราจะเล่นฟังก์ชันทางด้านนี้นะครับ จะเสียบแฟลชไดรฟ์ก็ตาม หรือว่าจะ ใช้งานบลูทูธก็ตามนะครับ เราจะควบคุมเสียงนะครับ โดยใช้ volume ตัวนี้นะครับ นะครับ ถ้าจะเปิดนะครับผม ต่อให้เราเปิด2 volume นี้ ถ้าเราไม่เปิด volume ตรงนี้ก็คือเสียงมันจะไม่ดังนะครับ โอเคครับผม เปิดเพลงผ่านบลูทูธนะครับผม เสียงนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผม คอมเมนต์ แจ้งเราหน่อยนะครับผมว่าคุณภาพเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะครับผมไปลองฟังเสียงเอฟเฟกต์นะครับ ต่อไปนะครับ ฟังเสียงเอฟเฟกต์กันครับ ครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ต่อไมค์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับผมไปฟังเสียงไมค์แบบสดๆ โดยที่ไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์เลยนะครับผมว่าเสียงจะเป็นอย่างไรนะครับ
ทดสอบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 ทดสอบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 ทดสอบเช็คเช็ค โหลเช็ค
คลิปนี้เราอัดเสียงจากโทรศัพท์นะครับ ลำโพงก็อยู่หน้าตู้ของเรานั่นเองนะครับผม นี่ครับ ลำโพงก็จะตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค
ทดสอบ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 
อันนี้คือเสียงธรรมดานะครับ เดี๋ยวเราไปใส่เอฟเฟกต์กันครับผม โดยการเร่งที่ตัวนี้ขึ้นนะครับ แล้วก็ตั้ง ค่าเอฟเฟกต์ไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เป็นโปรแกรมที่1นะครับ
โหลเช็ค เช็ค ทดสอบทดสอบ โหลเช็ค
ถ้าเอฟเฟกต์มันดังห่างยาวไปหรือว่าดังกว้างไปแล้วก็ปรับนะครับ ปรับที่3ปุ่มนี้นะครับผมเราสามารถนะครับเร่งให้มันออกเยอะได้ หรือไม่ก็เร่งให้มันแบบออกเบาได้นะครับ
โหลเช็คเช็คเช็คทดสอบ
นี่ครับ ถ้าเราบิดปุ่มนี้ลงนะครับ เอฟเฟกต์ก็จะไม่ออกเลยนะครับ
ทดสอบทดสอบทดสอบ ทดสอบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 ทดสอบเช็คเช็ค 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 โหลเช็คเช็คทดสอบทดสอบ
นี่ครับ อันนี้คือ เป็นโปรแกรมที่1นะครับ เดี๋ยวไปฟังโปรแกรมที่2กันดูนะครับ โดยการกดปุ่ม up นี่ครับ นะครับ เป็นโปรแกรมที่2แล้วนะครับ
ทดสอบ โหลเช็คเช็ค โหลเช็คเช็ค
นะครับ ต่อไปโปรแกรม3ครับ
ทดสอบ โหลเช็คเช็คทดสอบทดสอบ
เนี่ย โปรแกรม 4 ครับผม
ทดสอบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ทดสอบ
โอ้เอฟเฟกต์ดีมากเลยนะครับ โปรแกรม 5 ครับ
ทดสอบโหลเช็ค โหลเช็ค1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ทดสอบทดสอบ ทดสอบ โหลเช็ค
ครับ เสียงกว้างดีเลยนะครับผม โปรแกรม 6 ครับ
ทดสอบ ทดสอบ1 2 3 4 5
1ถึง5เนี่ยจะออกแนวแบบ เหมือนอยู่ในห้องกว้างๆนะครับผม1ถึง5พอกดมาที่ปุ่มที่ 6 นี่โปรแกรมที่ 6 นี่เสียงเปลี่ยนเลยนะครับ จะออกอีกแนวหนึ่งนะครับ
ทดสอบ ทดสอบ
นะครับ โปรแกรมที่ 7 ครับ
โหลเช็ค ทดสอบทดสอบ1 2 3 4 5
นะครับ จะออก delay หน่อยนึงนะครับ 8 ครับผม
ทดสอบ โหลเช็ค เช็ค
นะครับ 9 ครับ
ทดสอบ ทดสอบ1 2 3 4 5
ออกแนว Echo หน่อยนึงนะครับผม
ทดสอบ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 
โปรแกรมที่ 10 นี้ Echo เลยนะครับ
ทดสอบทดสอบทดสอบ
11 ครับผม
ทดสอบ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 
โอ้ Echo จริง ๆ เลยนะครับ
ทดสอบทดสอบทดสอบ
โอ้ยิ่งเลขเยอะ Echo ก็ยิ่งยาวนะครับ
ทดสอบ ทดสอบ ทดสอบ
นะครับ ยิ่งเราเพิ่มโปรแกรมขึ้นไปเยอะๆ Echo ก็ยิ่งเยอะนะครับ
ทดสอบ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  ทดสอบทดสอบโหลเช็คเช็ค เช็คเช็ค เช็คเช็ค
โปรแกรมสุดท้ายแล้วครับ 16 นะครับ สรุปนะครับผม ตั้งแต่ 10 ไปหา 16 นี่จะออกแนว Echo เลยนะครับ
ทดสอบทดสอบทดสอบ
10 ถึง 16 จะออกแนว Echo นะครับ ส่วน 6 ถึง 9 นี่จะออกแนว delay
ทดสอบ ทดสอบ ทดสอบ
นะครับ เอฟเฟกต์นะครับที่จะใช้พูดใช้ร้องเพลงจริง ๆ นะครับ จะอยู่ที่โปรแกรม 1-5 นะครับ
ทดสอบ โหลเช็ค
นะครับ1-5 นะครับ เลือกโปรแกรมไหนก็ได้นะครับผมเพราะทุกโปรแกรมเลยนะครับ จะใช้ร้องเพลงนะครับผม ใช้พูดใช้บรรยายนะครับ เวลาเราพูดเราก็ไม่ต้องใส่เอฟเฟกต์เยอะนะครับ เราจะถ้าเกิดว่าเราจะร้องเพลงลูกทุ่งนะครับ ผมร้องเพลงที่หางเสียงยาวๆนะครับ ผม จะเป็นในหมวดของเทศแหล่นะครับ
ก็สามารถทำได้นะครับผมโดยการใช้ เอฟเฟกของ เบอร์ที่1ถึง5นะครับผมเสียงเอฟเฟกมันจะออกดีมากนะครับโหลดเช็คนะครับ ขณะนี้ผมพูดอยู่นะครับผมพูด ใส่ไมค์นะครับเสียงเอฟเฟกก็จะประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเร่งเสียงให้ฟัง โหลดเช็คนะครับ เป็นไงกันบ้างครับผมเสียงเอฟเฟกนะครับผมเพราะมากๆเลยนะครับผมสำหรับ Power Mixer ตัวนี้นะครับผม MYNPE PBM-602 นะครับผม น่าใช้กันบ้างไหมครับท่านใดสนใจนะครับสามารถทักไลน์ เข้ามาคุยกับร้านเราได้เลยนะครับร้านทวีซาวด์บ้านหม้อนะครับ ทดสอบทดสอบทดสอบเช็คทดสอบ1 2 3 4 5นะครับ ร้านทวีซาวด์บ้านหม้อนะครับผมอยู่ที่จังหวัดสกลนครนะครับผมอำเภอสว่างแดนดินนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดอยู่ไกลนะครับผมไม่สามารถมาที่ร้านได้นะครับผมก็สามารถนะครับโทรสั่งซื้อกับ เราได้เลยนะครับร้านเรามีบริการจัดส่ง ทั่วประเทศนะครับผม Power Mixer ตัวนี้นะครับผมราคาหน้าร้านนะครับเราขายกันอยู่ที่ตัวหนึ่ง 7,500 บาทนะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดนะครับผมถ้าเห็นคลิปนี้นะครับผมแล้วโทรเข้ามาหาที่ร้านนะครับเราก็จะมีส่วนลดให้นะครับผมสามารถนะครับโทรเข้ามานะครับสั่งซื้อกับร้านเราได้เลยนะครับผมร้านทวีซาวด์บ้านหม้อนะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ085นะครับ4271073นะครับผม ถ้าท่านใดนะครับอยากจะติดต่อกับเราทาง LINE นะครับ LINE ก็จะเป็น ID นะครับ0854271073 เช่นกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะจากทุกท่านไปแล้วนะครับผมคลิปหน้านะครับเจอกันใหม่ครับผมสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ